ที่ KX for Innovation เราเห็นว่ากิจการ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นฐานรากที่สำคัญของเศรษฐกิจการผลิตและการจ้างงานของประเทศ มักจะมีปัญหาหรือมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งความรู้ เทคโนโลยี และการพัฒนาสมรรถนะเพื่อให้สามารถแข่งขันและสร้างนวัตกรรมได้ เราจึงเสนอให้ภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันวิชาการ รวมทั้งกิจการขนาดใหญ่ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศ และ เอส เอ็ม อี เองมาทำงานร่วมกันที่ KX for Innovation เพื่อให้ความรู้และพัฒนาสมรรถนะให้สามารถสร้างนวัตกรรม และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล Triple Helix คือหลักการของสามเสาแห่ง ต้องการต่อยอดงานบริการทางวิชาการ และงานวิจัยของมหาวิทยาลัย เพื่อให้เกิดประสิทธิผลต่อการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีสำหรับภาคการผลิตของประเทศอย่างสูงสุด ด้วยการเป็นศูนย์กลางให้ทุกภาคส่วนของ Triple Helix ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ สร้างองค์ความรู้ต่อยอดองค์ความรู้ และร่วมกันคิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้เกิดนวัตกรรม และการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ที่ทัดเทียมและแข่งขันได้ในระดับสากล สามารถสร้างนวัตกรรมที่เป็นของตนเอง สร้างผลผลิตที่มีมูลค่าสูง สามารถต่อยอดและพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ให้แข็งแรงและเติบโตได้อย่างมั่นคง ส่งผลให้ประเทศพ้นจากภาวะเปราะบางของความเป็นประเทศรายได้ปานกลาง